รยากาศ ฝนหยุดตกแล้วครับ เห็นตะเว็นแล้วมื้อนี้ แต่ว่าตกอยู่นี่ตกบ่แฮงนะครับ บ่คือทางอื่นนะครับ ตกก็พอยิ้มๆ น้ำบ่ไหลทางครับ เบิ่งน้ำในทางนี่ก็ไหลบ่ไหลครับ มีอยู่น้อยเดียว ใส่ดางไว้ เอาดางขึ้นโคกไว้ครับ เพราะว่าน้ำบ่ไหล ปลาบ่ลงครับ มื้อก่อนตกใจครับ ตกใจน้ำลวดคัน น้ำลวดคัน หว่านปุ๋ยแล้วปุ๊บ หว่านปุ๋ยแล้ว นี่ ไฮ่นี่ครับนี่ ประมาณสอบกว่าๆ นี่ ไร่หนึ่งกับ 3 งานครับ ไร่หนึ่งกับ 3 งาน ประมาณสอบกว่า หว่านลงไปแล้ว ประมาณหว่าน 3 โมงแลงครับ ทุ่มหนึ่งฝนตก น้ำยังก็มาจากทางใด เต็มเบิดทีบเบิดแดนน้ำ ก็เลยว่า โอ้ย ตายแล้ว ปุ๋ยไปเบิด บ่ได้ยัง ว่าซั่น ก็คือเด้ครับ 3-4 มื้อ 5 มื้อมายังแดงจึงขี้ซี่อยู่ ข้าวก็ได้บ่งามนะครับ ข้าวบ่งาม แต่หลังจากหั้นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ หลังจากหั้นมาประมาณอาทิตย์หนึ่ง แหล่ขึ้นพี่น้อง บางทีแหล่ขึ้นเลย แสดงว่าโบร่ำโบราณเพิ่นว่าหว่านปุ๋ยลงน้ำฝนตกมาสะไปเบิด แสดงว่าบ่แม่นความจริง เฮาคิดอันนั้นไปเองนะครับ มาเบิ่งแล้วนะครับ ปุ๋ยว่าแต่หว่านลง อยู่คือเก่าครับ บ่ได้ไปไส ก็เบิ่ง แต่ว่าหม่องไหนบ่ถืกปุ๋ยพี่น้อง หม่องไหนบ่โดนปุ๋ยเฮาหว่านไปนี่ ข้าวเฮาสิเหลือง สิบ่งามขึ้น สิบ่แหล่คือจั่งซี้ครับพี่น้อง ก็เลย แต่ว่ายามเฮาหว่านก็อย่าให้น้ำมันหลายพี่น้อง น้ำหลายก็บ่เหมาะปานใดนะครับ น้ำหลายก็บ่เหมาะปานใด คือกันกับเฮาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะครับ น้ำหลายใส่น้ำปลาน้อยหนึ่ง มันก็จางแน่เนาะพี่น้องเนาะ บ่มีความนัว ถ้าน้ำพอดีพอเหมาะใส่ อันนี้พอดีพอเหมาะ เครื่องปรุง มันก็แซ่บ มันก็นัวนะครับ นี่คือกันนะครับ นี่ผมเบิ่งแล้วนี่ ข้าวนี่นะครับ ปุ๋ยหว่านลงไปดินแล้วบ่มีหนีพี่น้อง มันก็สิอยู่ในหั่นละครับ ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณคำติชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ